สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปพิชญาเทพชุม วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อน รายวิชาคณิตศาสตร์ หนูได้ทำข้อที่ 1 เดี๋ยวเราไปลองทำพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ไปกันเล
ข้อที่ 1 นะคะโจทย์มีอยู่ว่าลบ
ย
8i เมื่อ n เท่ากับ 3 วิธีทำ ให้ z เท่ากับ r วงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตาเป็นรากที่ 3 ของลบ 8i จากนั้นนะคะจะได้ z กำลัง 3 เท่ากับลบ 8i ค่ะ ต่อไปจากทฤษฎีบทของเดอมัวฟอร์จะได้ z กำลัง 3 เท่ากับ r กำลัง 3 วงเล็บ cos 3 เซตาบวก i sin 3 เซตาค่ะ เนื่องจากลบ 8i เท่ากับ 8 ต่อไปนะคะเราจะพาไปหาว่าทำไม r ถึงได้ 8 ค่ะต่อไปนะคะก็จะหา r วิธีทำนะคะ สูตรมีอยู่ว่า r เท่ากับ root x กำลังสองบวก y กำลังสอง เราก็เขียนลบ 8i เขียนในรูปจำนวนเชิงขั้วจะได้ว่า r เท่ากับ root 0กำลังสองบวกลบ8กำลังสอง จะได้ root 0บวก64 64 มาจากลบ 8i กำลังสองค่ะ ต่อไปจะเป็น root 64 root 64 สามารถถอด root ได้คือ 8 ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาแทนเซตาไปด้วยเลยค่ะ สูตรนะคะมีอยู่ว่าแทนเซตาเท่ากับ y ส่วน x y ของเรานะคะมีค่าเท่ากับลบ8และ x มีค่าเท่ากับ0ส่วน 0 มักจะไม่นิยามนะคะ และ y ในโจทย์ของเราเป็นลบ เราจึงเลือกแทนเซตาที่ 270 องศา หรือว่า3พายส่วน2ในจตุภาคที่ 3 ค่ะเนื่องจากลบ 8i เท่ากับ 8 วงเล็บ cos 3พายส่วน2บวก i sin 3พายส่วน2ค่ะดังนั้น r กำลัง3วงเล็บ cos 3เซตาบวก i sin 3เซตาจะได้ว่า 8 วงเล็บ cos 3พายส่วน2บวก i sin 3พายส่วน2ค่ะจะได้ว่า r กำลัง3เท่ากับ 8 และ3เซตาลบ3พายส่วน2จะเท่ากับ 2k พายเมื่อ k เป็นสมาชิกของจำนวนเชิงซ้อนดังนั้น r เท่ากับ 2 และเซตาเท่ากับ 2k พายส่วน3บวกพายส่วน2เมื่อ k เป็นสมาชิกของจำนวนเชิงซ้อนค่ะดังนั้น z จะเท่ากับ 2 วงเล็บเปิด cos วงเล็บพายส่วน2บวก 2k พายส่วน3บวก i sin วงเล็บพายส่วน2บวก 2k พายส่วน3วงเล็บปิด เมื่อ k เป็นสมาชิกของจำนวนเชิงซ้อนค่ะอย่าลืมขีดเส้นใต้เศษส่วนกันด้วยนะคะทุกคนต่อไปนะคะก็ถึงขั้นตอนการแทน k ด้วย 0 1 2 และแทน z ด้วย z 1 z 2 z 3ค่ะ เราไปเริ่มแทน k เท่ากับ 0 จะได้ z 1เท่ากับ 2 วงเล็บ cos พายส่วน 2 บวก i sin พายส่วน 2 เท่ากับ 2i ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดกันเลยค่ะ k เท่ากับ 0 จะได้ 2 วงเล็บเปิด cos วงเล็บพายส่วน 2 บวก 2 วงเล็บ 0 พายส่วน 3 บวก i sin วงเล็บพายส่วน 2 บวก 2 วงเล็บ 0 พายส่วน 3 วงเล็บปิดค่ะ พายส่วน 2 เราก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ2คูณ0ก็จะได้ 0 จะกลายเป็น 0 พายส่วน 3 ซึ่ง 0 พายส่วน 3 นะคะ สามารถตัดได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่พายส่วน 2 ค่ะ2 วงเล็บ cos พายส่วน 2 บวก i sin พายส่วน 2 จะเท่ากับ 2i ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะคะว่า 2i นี้มาได้ยังไงค่ะ 2 ก็จะเขียนเหมือนเดิมนะคะ cos พายส่วน 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ส่วน i sin พายส่วน 2 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1i ค่ะ แล้วก็นำ2นะคะ คูณเข้าไปในวงเล็บคูณทั้ง 1 แล้วก็ 0 ค่ะ 2คูณ0จะได้ 0 2คูณ 1i จะได้ 2i ค่ะ 0 บวก 2i นะคะ ก็จะได้ 2i ค่ะ นี่คือคำตอบของ k0 ค่ะ แทน k เท่ากับ 1 จะได้ z 2เท่ากับ 2 วงเล็บ cos 7 พายส่วน 6 บวก i sin 7 พายส่วน 6 เท่ากับลบรูท3ลบ i ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ k 1กันเลยค่ะทุกคน k เท่ากับ 1 จะได้ 2 วงเล็บเปิด cos วงเล็บพายส่วน 2 บวก 2 วงเล็บ 1 พายส่วน 2 บวก i sin วงเล็บพายส่วน 2 บวก 2 วงเล็บ 1 พายส่วน 3 วงเล็บปิดค่ะ พายส่วน 2 นะคะ เราก็เขียนเหมือนเดิม ต่อไป 2 คูณ 1 นะคะ จะได้ 2 พายส่วน 3 เราก็เขียนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ การที่เราจะบวกเศษส่วนกันได้นะคะ เราก็ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันค่ะ โดยการที่พายส่วน 2 นะคะ เราก็จะคูณ 3 เข้าไป ส่วน 2 พายส่วน 3 นะคะ เราก็จะคูณ 2 เข้าไปทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ เมื่อนำมาคูณกันแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น3พายส่วน6บวก4พายส่วน6ค่ะ แล้วก็นำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น7พายส่วน6คำตอบนะคะ ก็จะเท่ากับลบรูท3ลบ i ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดพร้อมๆกันนะคะ ทำไมถึงได้คำตอบนี้2หน้าวงเล็บนะคะ เราก็เขียนเหมือนเดิม คอสของ7พายส่วน6นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบรูท3ส่วน2ค่ะ ส่วน i sin ของ7พายส่วน6นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1 i ส่วน2ค่ะ นำ2คูณเข้าไปในวงเล็บทั้ง2ตัวนะคะ คำตอบก็จะได้เป็นลบ2รูท3ส่วน2ลบ 2i ส่วน2ค่ะ เมื่อเราตัดทอนกันแล้วนะคะ ก็จะเหลือเป็นลบรูท3ลบ i ค่ะ นี่คือคำตอบของ k1 ค่ะต่อไปนะคะ เมื่อแทน k เท่ากับ2 จะได้ z3 เท่ากับ2 วงเล็บ cos 11พายส่วน6 บวก i sin 11พายส่วน6 เท่ากับรูท3ลบ i ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำของการแทน k เท่ากับ2 กันเลยค่ะ k เท่ากับ2 จะได้2วงเล็บเปิด cos วงเล็บพายส่วน2 บวก2วงเล็บ2พายส่วน3 บวก i sin วงเล็บพายส่วน2 บวก2วงเล็บ2พายส่วน3 วงเล็บปิดพายส่วน2เราก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วน2คูณ2ก็จะได้4 ก็จะกลายเป็น4พายส่วน3ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ การที่เราจะบวกเศษส่วนกันได้นะคะ เราก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันค่ะ ด้วยพายส่วน2นะคะ เราก็คูณ3ไปทั้งบนทั้งล่างค่ะ ส่วน4พายส่วน3นะคะ เราก็คูณ2ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันค่ะ ก็จะได้คำตอบนะคะ เป็น3พายส่วน6บวก8พายส่วน6ค่ะ เราก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งคอสแล้วก็ i sin ค่ะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ก็จะบวกลบกันได้ค่ะ3พายส่วน6บวก8พายส่วน6นะคะ ก็จะเท่ากับ11พายส่วน6ค่ะ เขียนเป็น2วงเล็บ cos 11พายส่วน6บวก i sin 11พายส่วน6จะเท่ากับรูท3ลบ i ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดกันอีกเช่นเคยค่ะ2แล้วก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ คอสของ11พายส่วน6นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2ค่ะ ส่วนไซน์ของ11พายส่วน6นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเติม i ด้วยนะคะ นำ2คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ จะได้เท่ากับ2 รูท3ส่วน2ลบ 2i ส่วน2นะคะ เมื่อตัดทอนกันแล้วนะคะคำตอบคือรูท3ลบ i